คลิปพี่นะครับ ทุกคนผมเล่น Roblox อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งและกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ตอนแรกผมกำลังจะถ่าย story ว่าผมมีแฟนใน Roblox ตอนนั้นผมพูดพูดพูดคำพูดว่าแฟนผู้หญิงใน Roblox มีกี่คนยังไม่หมดครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาหากันนะครับว่าเล่นนั้นแบบรีบเสร็จ แฟนใน Roblox มีกี่คน เมื่อก่อนผมเคยมีเจน่าเป็นเพื่อนแต่เขาไม่ใช่แฟนนะครับ ผมรู้ผมไปผมรู้เลยว่าพี่นิว พี่นิวปลอมตัวเป็นเจน่าหรือคนอื่นปลอมตัวหรือเจน่าของจริงก็ไม่รู้นะครับ จำได้ไหมคลิปคลิปแมปบ้านน่ะ มีคนมีคนเข้ามาใกล้ๆผมรู้นะครับ ว่าเขาจูบปากจูบจูบแก้มผม ผมเย่เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนผมมาอิจฉาครับขอโทษ มาเถอะ ตำนานในแมปลิฟต์ก็ขายก็ไม่ได้ เดี๋ยว add เพื่อนหมดนะครับ ว่าเขาจะรับไหม ถ้าผู้หญิงรับเยอะกว่าผู้ชายผมตายแน่วันเนี้ย ขอบคุณนะเพื่อน ผู้หญิงเราไม่เอาแล้ว เราแต่ผู้ชาย เย็ดแก่ผู้ชายรับเต็ม ผู้หญิงสวยๆ no no ผู้หญิงสวยๆเนี่ย สวัสดีเพื่อน เพื่อนก่อนเพื่อนเก่าไม่ คิดว่าจะแน่เลยเจ็บ อย่าฆ่าเพื่อนฉัน วันนี้ก็จะมาเฉลยนะครับผู้หญิงมีกี่คน หนึ่งนะครับ สอง จุลายหมีรู้เลยว่าสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสาม สิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสาม สามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้า ห้าสิบห้าสิบเอ็ด อันนี้ผู้ชาย ผู้หญิงรวมๆของผมมีห้าสิบเอ็ดครับผู้ชายรวมๆก็มีสี่สิบหกคนครับ แฟนนะ แฟนจริงนะเว้ยไม่ใช่แฟนก็บ้านะครับ เอิมปกติผมไม่ค่อยเอาคนสวยๆเท่าไหร่ บางคนผมอาจจะเอาค่าเป็นเพื่อน ไม่รู้ครับมันแบบที่ผมเล่นมั่วๆแล้วก็ไปเจอกับใครก็ไม่รู้ อ้าว โอเค ตามนั้นกลับมาเข้าแมปลิฟจนได้นะครับ คิดถึงไหมล่ะครับ แมปลิฟใครอยู่แบบหนึ่งถ้ามีใครใช้เหมือนผมก็ การมาเล่นแมปลิฟก็อย่าลืมจู๊ผีด้วยนะครับไปทำคลิปเพราะว่าก็ ผู้หญิงของผมมีห้าสิบสามคนใช่ไหม วัด วัด ขอบใจนะ อย่า no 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 ไอ้พวกโรคจิตพวกนี้มันมาจากไหนกันเนี่ย
It's raining tacos.
อย่านะอย่าติดกับตัวเธอนะเราไม่ชอบ โอ้ย
Just open your mouth and
โป๊เต็มเลยเว้ย
It's raining
หนึ่ง ไม่ปล่อยแน่ ความโป๊ ความโป๊ อืมเวลามกชิบหาย ผมพอแล้วนะ ห้าร้อยคนถ้าผู้หญิงมีแฟนทำ No ไอ้สาวคนนั้นทำอะไรกันนะผู้ชายกับผู้หญิง มาต่อกันต่อนะครับทุกคน โอ้ จำได้ คู่ปรับตลอดกาล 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 ตายซะเฮดคิลเลอร์ รอด โอ้ปรับตลอดกาล อย่าทำเป็นเทพเถอะเพื่อน หรือแกจะโดนหักคอ น่าเสียดายนะ F O F พระเจ้าเราบอกราชาการแฮกฉันไม่ไหวหรอก แต่แค่ฉันแค่ แฮกเล่นๆนะ ใครเจอผมแต่ละคลิปก็ต้องแอดผมอยู่แล้ว รับเกียบ หมด รู้เรื่อง แอดไปแล้วได้รับหรือยังไว้หมอนี่ โอเคพอรู้เรื่องนะเขาไม่รับ ผมไม่ได้จะจีบสาวแค่ลองว่าคนไหนแอดไปแล้วคนไหนยังไม่ได้แอด รับเพียบ มันมีปกติอันนี้มันเป็นแสงอยู่ใช่ไหม <laughs> เขางงเลยดิ จะผู้หญิงทั้งหมดก็รวมๆน่าจะใกล้หกสิบแล้วนะ เนื่องจากผ่านการแอดมา สำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอปิดท้ายด้วยการสต็อปคลิป แล้วก็ไปเจอกันตอน Jeff the Killer รอบสังหารนะครับ บรรยากาศที่มืดครึ้ม ที่ไหนกัน เฮ้ย เขาอยู่ที่ไหน ป้าพริกมาม่าพริกยา แตกกระจังมุมแตก ไม่ตายเลย ขอร้อง ตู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  เอ เอฟ เค อืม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 เป็นไงล่ะ ผีตายโหงมาหลอกหลอนพวกแกแล้ว ราชาแห่งการแฮกอะครับ เอ เอฟ เค เรียนตามก็ดีแล้วไอ้น้อง ราชาแห่งการแฮกอะครับไม่ได้ไปอยู่จาก YouTube นี่ไงครับ ราชาจริงอะครับ Every day I stay วิธีการแก้นะครับ ให้กดท่า ใช้ได้เฉพาะแบบนี้เท่านั้น แบบบ้าน มาเซ็กเทา